สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
High Balance รักตัวเองมาก ๆ นะ โทรสั่งได้เลยที่ 02 217 1888
ปรีชา ปัดภัยนักร้องนักแต่งเพลงหน้าใหม่กับ 12 ปี ที่พาตัวเองเข้ามาคลุกคลีอยู่ในวงการเพลง อยู่เบื้องหลังเพลงฮิตของศิลปินดังอย่าง สารสารสิน บอยพนมไพร กวางจิรพันธ์ ลำเพลินวงศกร ออยแสงสิน และล่าสุดกับบทบาทใหม่กับการเป็นศิลปินที่แต่งเพลงเองร้องเองอย่างกอดเสาเถียง ที่เรียกว่าเป็นเพลงฮิตข้ามปีเลยก็ว่าได้ค่ะ
ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีใน ไม่กี่เดือนแล้วทำให้ยอดวิว สูงถึงขนาดนี้มีพี่น้องที่นำไป cover แล้วก็ไป ทำเป็น MV cover เยอะแยะมากมายตรงนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับนะฮะแต่ที่สำคัญก็ขอให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานนิดนึงคือให้เครดิตทางด้าน คลิป cover หรือจะไม่จะเป็นช่อง YouTube ที่ลงไปนะครับนะฮะนอกจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากมายเลยที่คนที่ชอบและก็นำงานเพลงไปสานต่อในหลายๆรูปแบบความเป็นนักร้องนี่คือผมชื่นชอบมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วแต่พอเราใช้ชีวิตอยู่วันหนึ่งอยู่กับ บรรยากาศของการร้องเพลงมาเนิ่นนานแล้วก็คิดว่าต้องผันตัวเองมาเป็นคนเบื้องหลังแล้ว พอ เราประสบความสำเร็จในด้านของนักแต่งเพลงจนได้มีโอกาสไปถ่ายทอดตัวเองเป็นศิลปินทางด้านหน้า ก็คือมันก็คืออีกบทบาทหนึ่งที่ต้องทำตัวนี้ให้มันดีที่สุดครับ สำหรับซิงเกิลต่อไปที่จะทำให้ผมตั้งใจจะให้มันเป็นเพลงเร็วคือโดยความคาดหวังนะ คือมันเหมือนกับหลายๆเพลงที่ผมทำมาคือผมคิดว่าอยากจะทำมันให้ดีที่สุดแล้ว เรา ต้องทำให้มันได้คุณภาพ ใกล้เคียงกันที่สุดส่วนการตอบรับจะมากหรือน้อยนะผมว่าให้เป็นหน้าที่ของคนฟังมากกว่าเป็นคนตัดสินใจครับฝากศิลปินตัวน้อยๆให้ทุกคนได้ดูแลแล้วก็ติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกจังสิพอที่ขาคนจึงมึงให้ตาย
ถือว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจริงๆ เอาเป็นว่าจะอยู่โหมดไหน เราคนลูกทุ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย